มีข่าวลือนะครับว่า Twister ของ Elon Musk เนี่ยโดนแฮ็กนะครับ โดยจุดประสงค์ของผู้ที่แฮ็กเนี่ยนะครับ คือตั้งใจที่จะ เหรียญนะครับคริปโตเคอเรนซี ซึ่งเป็นสกุลของ Dogecoin นะครับ เพื่อจะมาเก็งกำไรนะครับ ข่าวมูลนี้นะครับ Elon Musk ยังไม่ได้ออกมายืนยันแต่ประการใดนะครับ ว่าเป็น เรื่องอะไรเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ว่าข่าวนี้เกิดจาก ผู้หวังดีนะครับ ก็ทำการ สังเกตนะครับ แล้วก็ แกะ แล้วก็ทำข่าวออกมาเป็นประเด็น ขอบคุณข้อมูลจากสยามบล็อกเชนนะครับ ที่ให้ข้อมูลนี้มา และผมคิดว่าข้อมูลนี้จะเนื่องจากเหรียญคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ก็มีมูลค่าค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของ Dogecoin นะครับ ที่ เรายังไม่รู้นะว่าเบื้องหน้าเบื้องลึก มีการ อ้างอิงถึงใครบ้างนะครับ แล้วก็มีผลประโยชน์กับใครมั่งไอเหรียญตัวนี้นะครับ ก็ มีหลายสันนิษฐานนะครับ จาก รายงานข่าวนะครับว่า เหรียญ Dogecoin เนี่ย มีการปั่นราคานะครับ โดยใช้บัญชี ของ Elon Musk หรือแฮ็กบัญชีของ Elon Musk นั่นเอง จากมูลข่าวนี้นะครับ เขาก็มีประมาณ 2 หรือ 3 เหตุผลด้วยกันที่ น่าจะเป็นทวิตปลอมนะครับของ ผู้ที่ไม่หวังดีเท่าไหร่นะครับ ที่ต้องการมีผลประโยชน์กับเหรียญ Dogecoin เนี่ย มีทั้งหมด 3 ประเด็นนะครับที่น่าจับตามอง ประเด็นแรกนะครับ ก็ มี การโพสต์เหรียญ Dogecoin นะครับ ในโปรไฟล์ของ Twitter ของ Elon Musk เนี่ยมากเป็นพิเศษนะครับ ก็ถ้าเกิดได้ดูประโยคแรกอย่าง Dogecoin is the people crypto นะครับ แล้วก็ no need to be rich to own นะครับ all welcome อย่างเงี้ยนะครับ ก็มีการโพสต์มากเลยนะครับ แล้วก็ เป็น คำของ Dogecoin นะครับ และในส่วนที่2นะครับ ที่เขา คิดว่าจากสื่อต่างๆ เขาคิดว่า ในส่วนนี้นะครับ ที่เป็นทวิตปลอมเนี่ยนะครับเป็นบัญชีปลอมหรือเป็นบัญชีแฮ็ก ที่แฮ็ก Elon Musk เข้าไปนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งคือตัว grammar ของภาษาอังกฤษนะครับธรรมดา Elon Musk เนี่ยเป็นคนโพสต์ grammar เนี่ยจะมีความชัดเจน และก็ถูกต้องตามไวยากรณ์นะครับแต่ว่าครั้งนี้ การโพสต์นะครับหรือการทวิตเนี่ย มัน ไม่ได้เป็นตามไวยากรณ์นะครับการโพสต์อันนี้นะครับก็โพสต์ในทวิตแอปนะครับ ก็มีการโพสต์มานะครับแล้วก็ grammar มันไม่ตรงกับของ Elon Musk นะครับเขาก็เลยสันนิษฐานว่า ทวิตของ Elon Musk น่าจะโดนแฮ็กอย่างแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าข่าวลือนะจะ มันเป็นที่หนาหูนะครับสำหรับคนที่อยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ Elon Musk เนี่ยยังไม่ได้ออกมายืนยัน นะครับว่า Twitter ของตนเองโดนแฮ็กหรือยังไม่ออกมาแก้ข่าวนะครับ จากสถานการณ์นี้ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับ และ Dogecoin มีผลได้ผลเสียอะไรนะครับต่อสถานการณ์นี้เราก็ต้องไปติดตามกันทีหลังข้อมูลยังไม่เยอะนะครับ ถือว่า เป็นข้อมูลที่ดีนะครับและก็ ทำให้เห็นว่า ก็ มีนักแฮกเกอร์นะครับที่หวังผลประโยชน์อะไรหลายอย่างนะครับก็ ขอให้ท่านตรวจสอบบัญชีของท่านให้ดีนะครับเผื่อโดนแฮ็กแล้วก็ เอาไปใช้ นะครับในทางใช้ในทางที่ผิด ก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและก็ขอท่านที่จะ พินิจพิจารณานะครับที่จะเอานิ้วยาวๆของท่านนะครับ เลื่อนไป กดปุ่มกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ ก็กราบสวัสดีนะครับ